ระยะที่ผมส่องตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรเลยนะครับพี่ๆ เส้นดำคมนะครับ เลนใสแจ๋วเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับพี่ ส่องโดยเจ้ากล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ๆของค่าย Discovery นะครับ Discovery นะครับ ht สี่ สิบหก คูณ สี่สี่ sfir ffp นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องเส้นขยายตามนะพี่นะ เป็นตัว ht Gen สอง นะครับ นี่ ตัวจริงสวยงามมากครับพี่ กล้องรุ่นนี้เป็นปรับนอกนะครับ ล็อกได้นะ มีไฟกากบาทตรงกลางนะครับ นะ เป็นกล้องระบบสปริงดันเฟืองนะครับ ทนทานสูงมากๆนะ ระยะใช้งานก็เริ่มตั้งแต่ ห้า เมตรถึง สองร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ อ่า เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go กราบสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับพบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V.1 นะครับผม วันนี้นะครับน้องจะเอาเจ้ากล้องรุ่นแรกนะครับ นะ ของปีในการรีวิวนะครับ มารีวิวให้พี่ๆดูกันนะครับ ก็จะเป็นกล้องของค่าย Discovery นะครับพี่ๆ นี่เลย Discovery นะครับ ht นะครับ Gen สอง สี่ สิบหก คูณ สี่สี่ sfir ffp นะครับ รุ่นนี้จะเป็นกล้องเส้นขยายตามนะครับ นะ มาเดี๋ยวน้องรีวิวของแถมให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปคุณสมบัติเจ้ากล้องรุ่นนี้ให้ฟังนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีท่อบังแสงครับพี่ มีตัววงล้อปรับหลาข้างนะครับ มีตัวไขเซต zero มีผ้าเช็ดเลนนะครับ แล้วก็ใบคุณสมบัติกล้องนะครับผม สมุดคู่มืออยู่นี่นะครับ แล้วก็มีขาจับนะครับพี่ๆ ขาจับก็จะเป็นขาจับกล้องคอท่อ สามสิบ มิล ราง สิบเอ็ด มิลนะครับผม อ่าสำหรับพี่ๆท่านไหนรางปืน ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิลก็สามารถแจ้งมาได้นะครับพี่ๆ มีให้เลือกสองขนาดนะครับ ระหว่าง สิบเอ็ด มิล หรือ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิลนะครับ ก็จะมีไฟฉายคาดหัวระดับน้ำตั้งกล้องนะครับพี่ ของแถมครบเซตแบบนี้เป็นชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับพี่ๆมาเดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับว่าเจ้ากล้องตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลย กล้องรุ่นนี้เป็นกล้องระบบสปริงดันเฟืองนะครับ นี่นะครับ ทนทานสูงนะครับพี่ๆนะ เป็นปรับหลาข้างนะครับผมปรับหลาข้าง เป็นปรับนอก set zero ได้นะครับ ดึงขึ้นปรับนะครับนะ set zero ก็แค่เอาตัวนี้มาไขเบ้านี้ออกนะครับเอายกออกทั้งเบ้าแล้วก็ตั้งไว้ที่ศูนย์เขาเรียกว่า set zero นะครับผม หน้าเลนส์กล้องรุ่นนี้ก็หน้าเลนส์สี่สิบสี่มิลนะครับพี่มีฝากระดกหน้าให้นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ผมแจ้งไปคลิปต้นนะเขาจะมีไฟจุดตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูไม่รู้จะเห็นกันไหม นะครับ เห็นไหมครับ ไฟจุดกากบาทตรงกลางแบบนั้นเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ระยะใช้งานเจ้ากล้องรุ่นนี้นะ ก็เริ่มตั้งแต่ ห้า เมตรนะครับ ถึง สองร้อย เมตรโดยประมาณนะครับพี่ๆนะ แล้วก็ ปรับบนล่างเนี่ยที่น้องแจ้งไปเป็นปรับนอกหมดเลยนะ ปรับนอกล็อกได้ set zero ได้นะครับ นี่ ระยะใช้งานกันนี่ สี่ถึงสิบหก เท่าก็ ห้าถึงสองร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ ปรับไฟก็อยู่ตรงนี้นะพี่นะ เพิ่มความเข้มความอ่อนของไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปรับตาหลังให้ด้วยนะครับนะสำหรับพี่ๆท่านไหนมีปัญหาด้านสายตานะครับ ก็ใช้ปรับตาหลังช่วยได้เยอะเลยนะครับพี่ๆนี่เห็นไหมครับ นะเป็นเส้นขยายตามพี่ๆท่านไหนถนัดหรือชอบก็จัดได้จัดเลยนะพี่นะ ตัวนี้เลนใสมากนะครับนะเลนใสมาก นะ แล้วก็อีกอย่างเขาเป็นกล้องระบบสปริงทนทานสูงมากๆนะครับ รับแรง recoil ได้เยอะนะครับ มาเดี๋ยวผมวัดความยาวให้ดูนะครับ ว่ายาวประมาณกี่นิ้วนะครับ ประมาณ สิบสามจุด สาม นิ้วโดยประมาณนะพี่นะ ความยาวประมาณ สิบสามจุดสาม นิ้วโดยประมาณนะ ถือว่าโอเคนะ กล้องส่องไกลๆความยาวก็ประมาณนี้ครับพี่นะ เพราะกล้องพวกนี้นะ เป็นเงาตามตัวยิ่งยาวแค่ไหนเขาจะยิ่งส่องได้ไกลนะครับผม ถ้ากล้องสั้นๆแล้วส่องได้ไกลตัวนั้นราคาจะสูงหน่อยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะพี่นะกับเจ้ากล้องนะครับ Discovery ht Gen สองครับ สี่ขีดหกคูณสี่สี่ sfir ffp นะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ Facebook เก่าตอนนี้ก็ ยังใช้งานยังไม่ได้นะ ยังโดนตรวจสอบอยู่นะพี่นะ ก็แอดเพจมาได้นะ หรือไม่โทรมาเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนอยากชัวร์โทรมานะครับ แล้วก็เบอร์ผมเนี่ยสามารถแอด ไอ ดี ไลน์มาได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมนะ คุยไลน์หรือโทรคุยได้เลยนะพี่นะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อ Facebook ใหม่ผมก็ชื่อตามช่อง YouTube นี้เลยนะครับผม เป็นภาษาไทยนะครับพี่ๆ สไปรท์ Telescopic นะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับนะ สไปรท์ Telescopic ก็ลาไปก่อนนะครับพี่ๆ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ